ตามหาร่องรอยความถนัด ทุกสิ่งที่ทำได้ดี คือเบาะแสนำทางคุณสู่ตัวตนที่แท้จริง วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปอีกขั้น เพื่อตามหาร่องรอยของสิ่งที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งในตัวคุณ นั่นคือความถนัดเฉพาะตัว บ่อยครั้งที่เราคิดว่า ความถนัดต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เช่นการเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก การเป็นศิลปินเอก หรือการเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีพลิกโลก แต่ความจริงแล้ว ความถนัดคือความสามารถเฉพาะตัวที่คุณทำได้ดี โดยไม่ต้องพยายามมากนัก มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกใช่เลย เมื่อได้ลงมือทำ คือสิ่งที่คนอื่นมักจะขอให้คุณช่วย และบางที คุณเองก็อาจจะมองข้ามมันไป เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าฉันบอกว่า ความถนัดเหล่านี้แหละ คือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของคุณ และเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ มีคุณค่าในแบบที่คุณเป็น ที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้ ในชีวิตประจำวันเรามักจะถูกสอนให้ทำในสิ่งที่เราควรทำมากกว่าสิ่งที่เรารักหรือถนัดจริงๆ เราอาจถูกผลักดันให้เรียนในสาขาที่มั่นคง ทำงานในสายอาชีพที่ดูดีในสายตาคนอื่น หรือใช้ชีวิตในแบบที่สังคมคาดหวัง จนบางครั้งเราก็หลงลืมไปว่าอะไรคือสิ่งที่ใจเราต้องการจริงๆ อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข และความถนัดตามธรรมชาติของเราก็ถูกซ่อนไว้ ภายใต้หน้าที่และความรับผิดชอบต่างๆ ลองนึกย้อนไปสิว่าคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองถนัดในเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม อาจจะเป็นการรับฟังคนอื่น การมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ การคิดนอกกรอบ การทำให้คนหัวเราะหรือแม้กระทั่ง การหาทางออกให้กับปัญหาที่คนอื่นมองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้คือเบาะแสสำคัญ ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ และเป็นร่องรอยที่จะพาคุณไปสู่ ความถนัดที่แท้จริง แล้วเราจะตามหาร่องรอยของความถนัดเหล่านี้ได้อย่างไร นี่คือแผนที่ที่จะช่วยคุณค้นพบสิ่งล้ำค่าในตัวคุณ 1. ย้อนกลับไปในวัยเด็ก และช่วงเวลาที่ไหลลื่นที่สุด ลองนึกถึงตอนที่คุณยังเป็นเด็ก คุณชอบทำอะไรมากที่สุด คุณเล่นอะไรได้นานเป็นพิเศษโดยไม่เบื่อ คุณรู้สึกว่าอะไรที่ทำแล้วเวลาผ่านไปเร็วมาก เหมือนหลุดไปอยู่ในโลกส่วนตัว นั่นแหละคือสัญญาณของความถนัดที่ซ่อนอยู่ บางทีคุณอาจชอบวาดรูป ชอบเล่านิทาน ชอบซ่อมของ ชอบเล่นกับสัตว์ หรือชอบสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ในมุมเล็กๆของตัวเอง กิจกรรมเหล่านี้มักจะเผยให้เห็นถึงความสนใจและความสามารถตามธรรมชาติของเรา นอกจากวัยเด็กแล้ว ลองนึกถึงช่วงเวลาในชีวิตปัจจุบันที่คุณรู้สึกไหลลื่น คือช่วงที่คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่จนลืมเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การอ่านหนังสือ การทำอาหารหรือการจัดสวน การเข้าสู่ภาวะไหลลื่นนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังใช้ความถนัด หรือความสนใจที่ลึกซึ้งของคุณอยู่ 2. รับฟังคำพูดจากคนรอบข้าง เบาะแสสำคัญที่คุณอาจมองข้าม บ่อยครั้งที่คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงาน มักจะเห็นสิ่งที่เราทำได้ดี ในแบบที่เราอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติ คุณเคยได้รับคำชมเชยซ้ำๆในเรื่องอะไรบ้าง เช่น เธอใจเย็นจัง เธอจัดการเรื่องนี้ได้ดีมาก ความคิดเธอแปลกใหม่ดีนะ ปรึกษาเธอทีไรได้ทางออกทุกที คำพูดเหล่านี้คือเบาะแสล้ำค่า ที่ชี้ให้เห็นถึงความถนัดที่คุณมี แต่คุณอาจจะไม่เคยให้ความสำคัญกับมัน ลองจดบันทึกคำชมเชยที่คุณได้รับ และพิจารณาว่ามันเกี่ยวข้องกับความสามารถด้านใดของคุณบ้าง คุณอาจประหลาดใจที่พบว่า สิ่งที่คุณคิดว่าธรรมดา คือความพิเศษในสายตาผู้อื่น 3. การทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อค้นพบความถนัดที่ซ่อนอยู่ บางครั้งความถนัดของเราก็ถูกซ่อนไว้ลึกเกินไป จนกว่าเราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆ อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ในสิ่งที่คุ้นเคย ลองเรียนคอร์สใหม่ๆ เข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่เคยทำ อ่านหนังสือในหมวดหมู่ที่ไม่เคยสนใจ พูดคุยกับผู้คนที่มีอาชีพหรือความสนใจที่แตกต่าง การเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ จะช่วยเปิดประตูสู่การค้นพบความสามารถใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวเอง บางทีคุณอาจพบว่าคุณถนัดการทำขนม การทำอาหาร การถ่ายภาพ การเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ หรืออื่นๆ จากการลองทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ 4. ประสบการณ์จากโลกของการทำงาน แหล่งรวมความถนัดที่ซ่อนอยู่ บ่อยครั้งที่เรามองข้ามประสบการณ์ที่เราสะสมมาจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานเสริม หรือแม้แต่งานอดิเรกที่ทำอย่างจริงจัง ในแต่ละวันคุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ และจำเป็นต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวในการแก้ไขปัญหา ในการติดต่อสื่อสาร หรือในการจัดการสิ่งต่างๆ ลองพิจารณาดูว่าในงานที่คุณทำ มีส่วนไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดีเป็นพิเศษ โดดเด่นกว่าคนอื่น หรือรู้สึกสนุกกับการทำสิ่งนั้นๆ นี่อาจไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันคือความถนัดที่แท้จริงของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอาจเป็นคนที่ถนัดในการประสานงานกับผู้คนหลากหลายประเภท สามารถหาจุดร่วมในการทำงานร่วมกันได้เสมอ หรือคุณอาจเป็นคนที่ถนัดในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน และสรุปให้เป็นภาพที่เข้าใจง่าย หรือคุณอาจเป็นคนที่ถนัดในการสร้างสรรค์นำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน ประสบการณ์เหล่านี้ จะเผยให้เห็นถึงความสามารถเฉพาะตัวที่พัฒนาขึ้นมาจากการลงมือทำจริง มันคือบทเรียนที่มีค่า และเป็นหลักฐานชั้นดีว่าคุณมีบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ จงอย่าประมาทคุณค่าของสิ่งที่เรียนรู้จากโลกของการทำงาน เพราะประสบการณ์จากงานทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมตัวคุณจนกลายเป็นคุณในแบบทุกวันนี้ และยังช่วยพาคุณไปสู่การค้นพบตัวเอง ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บางทีความถนัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ อาจซ่อนอยู่ในความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสร้างขึ้นในแต่ละวันจากการทำงานนั่นเอง และ 5 เปลี่ยนมุมมองต่อความพยายาม เรามักจะคิดว่าสิ่งที่เราถนัดคือสิ่งที่เราไม่ต้องพยายาม แต่จริง ๆ แล้ว ความถนัดก็ต้องมีการฝึกฝนและพัฒนาเช่นกัน ความแตกต่างคือ เมื่อคุณได้ใช้ความถนัดของคุณ คุณจะรู้สึกว่าการพยายามนั้นไม่ใช่ภาระ แต่เป็นความสนุก เป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้น ความถนัดของคุณคือพลังงานที่คุณมีอยู่แล้ว คุณเพียงแค่ต้องหาวิธีที่จะดึงมันออกมาใช้ และฝึกฝนมันให้คมชัดยิ่งขึ้น จงมองความพยายามในการพัฒนาความถนัดของคุณ ให้เป็นการลงทุนในตัวเอง เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริง เมื่อคุณเริ่มตามร่องรอยและค้นพบความถนัดของคุณแล้ว คุณจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า คุณมีบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร บางอย่างที่คุณทำได้ดีและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ความถนัดเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทักษะแต่มันคือลายเซ็นของคุณ คือสิ่งที่ทำให้คุณโดดเด่นและเป็นที่จดจำ มันคือส่วนหนึ่งของความเป็นคุณ ที่คุณควรโอบกอดและพัฒนาให้เต็มที่ การค้นพบความถนัด ไม่ใช่แค่การรู้ว่าทำอะไรได้ดี แต่มันคือการเข้าใจลึกซึ้งถึงตัวตน และวัตถุประสงค์ของคุณ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่ทุกวันคุณได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นเต้น ที่จะได้ใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่ ไม่ใช่เพียงเพราะต้องทำ แต่เพราะคุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขกับการได้สร้างสรรค์สิ่งนั้นๆ นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือความเป็นไปได้ เมื่อคุณเชื่อมโยงกับความถนัดที่แท้จริงของคุณ ชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้าที่กลายเป็นโอกาส โอกาสที่จะเติบโต โอกาสที่จะเรียนรู้ และโอกาสที่จะสร้างผลกระทบที่แท้จริงให้กับโลกใบนี้ จำไว้ว่าความถนัดไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับที่ มันคือสิ่งที่ต้องได้รับการบ่มเพาะและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การท้าทายตัวเองในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความถนัด การมองหาโอกาส ในการนำความถนัดไปประยุกต์ใช้ในบริบทที่หลากหลาย สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนที่คุณทำเพื่อตัวคุณเอง มันอาจต้องใช้เวลาใช้ความอดทน และบางครั้งก็อาจมีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าเกินกว่าสิ่งใด เพราะมันคือการสร้างชีวิตที่คุณปรารถนา ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ความสุข และความสำเร็จ ชีวิตที่คุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และเป็นคนที่โลกต้องการในแบบที่คุณเป็น ไม่มีใครมาแทนที่ได้ เมื่อคุณค้นพบและโอบกอดความถนัดของตัวเองแล้ว หน้าที่ต่อไปคือการนำมันออกมาใช้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จงเริ่มจากการลงมือทำ แบ่งปันสิ่งที่คุณทำได้ดีกับผู้อื่น และคุณจะเห็นว่าความพิเศษของคุณ จะเริ่มส่งผลกระทบในวงกว้าง สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง และทำให้โลกใบนี้เป็นที่ที่สดใสขึ้น จากแสงสว่างที่คุณเปล่งประกายออกมา พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกวันของคุณ เปรมฤดี มีพลังใจ